ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับผมโอตอซ่าทีวี รู้ว่าวันนี้ มายคราฟอัปเดตใหม่แล้ว โอ้เย่ แถมปลดล็อกด้วย จะแจกนะครับจะแจกแถมปลดล็อกด้วย ตัวอื่นมันปลดล็อกแต่ skin นะ โอ้ปลดล็อกทุกอย่างเลย นี่ใครอยากได้ก็ โหลดใต้คลิปกดไลค์ให้เยอะๆโปรโมทช่องผม ให้ได้150 sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวเปลี่ยน skin แป๊บ คาราบาวประชาธิปไตยประชาธิปไตยสร้างกับประชาชน ไม่มีใครมากัน ยากจน จะเสียเสียจะติดความยากจนอนาคต ทำไงล่ะ จะแจกใต้คลิป description เลย ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะแก เรียบร้อย โอ้โหปลดล็อกทุกอย่าง ก็จะดีอ่ะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละปลดล็อกทุกอย่างใครอยากได้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้นะบ๊ายบาย